ฮุกภาษาไทย ในวันที่ฝนโปรย เธอกลับพบจดหมายที่ไม่ควรจะมีอยู่บนโลกนี้ ใครเป็นคนเขียน และคำสัญญาในสายฝนครั้งนั้น จะพาเธอไปพบกับความจริง หรือความสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับ สายฝนโปรยลงมาช้าๆ เม็ดน้ำเย็นเฉียบกระทบแก้มของมิน เธอยืนอยู่กลางถนนเก่าที่ว่างเปล่าในยามเย็น กลิ่นดินชื้นลอยฟุ้งในอากาศ แสงไฟจากเสาไฟส่องผ่านม่านฝนเหมือนเงาแห่งความทรงจำ ในมือของเธอมีจดหมายซองหนึ่ง กระดาษเปียกจนแทบจะฉีกขาด แต่หมึกสีฟ้าที่เลือนรางยังคงปรากฏข้อความเพียงบรรทัดเดียว ฉันจะกลับมา ในวันที่ฝนตกอีกครั้ง หัวใจของมินเต้นแรง เสียงฟ้าร้องดังไกลจากอีกฟากของเมือง เธอจำได้ว่าเขาเคยพูดประโยคนี้เมื่อ3 ปีก่อน ในวันสุดท้ายที่เขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย เธอก้มลงมองพื้น รอยรองเท้าเปื้อนโคลนทอดยาวไปยังตรอกมืดข้างหน้า สายลมพัดแรงขึ้นจนร่มในมือสั่น แสงวาบจากฟ้าแลบสะท้อนให้เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ปลายตรอก ร่างนั้นไม่ขยับ มินกลืนน้ำลาย ฝนตกหนักขึ้น เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องเหมือนเสียงหัวใจของเธอเอง เธอก้าวเท้าไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความลังเล กลิ่นควันไฟและกลิ่นน้ำฝนผสมกันในอากาศจนแสบจมูก เธอเห็นบางอย่างในมือของร่างนั้น กระดาษสีขาวที่เปียกจนโปร่งใส สายตาของมินเริ่มพร่ามัว ไม่แน่ใจว่าเพราะฝนหรือเพราะน้ำตา ร่างนั้นเริ่มเดินเข้ามาใกล้ ทีละก้าวทีละก้าว เสียงรองเท้าแฉะน้ำก้องสะท้อนในตรอกแคบ มินถอยหลัง แต่พบว่าด้านหลังของเธอเป็นกำแพงเย็นเฉียบ เธอยกมือขึ้นกำจดหมายไว้แน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงของมัน ฝนเริ่มซัดแรงขึ้นราวกับจะกลืนทุกสิ่งให้หายไปในความมืด เธอมองไปยังร่างนั้นอีกครั้ง แสงไฟจากเสาไฟกระทบใบหน้าที่เธอจำได้แม่น คนที่เธอฝังไว้กับมือของเธอเองเมื่อ3 ปีก่อน เขายืนอยู่ตรงหน้า ในคืนที่ฝนตก เหมือนคำสัญญาในจดหมายนั้นทุกตัวอักษร มินยืนนิ่งอยู่กับที่ เสียงฝนกระหน่ำเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุด ร่างตรงหน้าค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ทุกก้าวฝ่าแอ่งน้ำกระเซ็นรอบตัว แสงไฟสลัวสะท้อนใบหน้าซีดขาวของเขา แววตาที่มองมานั้นเย็นชาแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอจำได้ดี ต้น เธอเอ่ยชื่อเขาเบาๆ เสียงของเธอสั่นสะท้านราวกับกลัวว่าคำพูดนั้นจะปลุกบางอย่างขึ้นมา เขาไม่ตอบ เพียงแต่ยืนอยู่ตรงหน้า ในมือของเขายังถือกระดาษแผ่นนั้น มันเปียกจนหมึกแทบลบเลือน แต่เธอเห็นประโยคสุดท้ายที่เขาเขียนไว้อย่างชัดเจน คำสัญญายังไม่จบ มินถอยหลังช้าๆ แต่พื้นลื่นจนเธอเกือบล้ม เสียงสายฟ้าผ่าดังขึ้นเหนือหัว เงาของเขาเหยียดยาวไปทั่วผนังเก่า เธอจำได้ดีว่านี่คือที่ที่เขาหายไป ตรอกนี้คือที่ที่ตำรวจพบเพียงเสื้อกันฝนของเขา ไม่มีศพไม่มีร่องรอยอื่นใด เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว กลิ่นฝนกลบทุกกลิ่นรอบข้าง แต่มินกลับรู้สึกถึงกลิ่นบางอย่างที่ไม่ควรมีในคืนแบบนี้ กลิ่นเหล็ก กลิ่นเลือด หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมา นายยังอยู่จริงๆเหรอ เธอพูดเสียงแผ่ว เขายิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่เย็นเฉียบจนขนลุก ฉันบอกแล้ว ในวันที่ฝนตกฉันจะกลับมา เสียงของเขาเหมือนเสียงลมหายใจผสมกับเสียงฝน เบาแต่ชัดเจนในความมืด มินยืนแข็งราวกับถูกตรึงไว้ เธอมองไปที่จดหมายในมือของตัวเอง มันคือจดหมายที่เธอเขียนถึงเขาในวันที่เขาตาย จดหมายที่เธอฝังไว้ใต้ต้นไม้ข้างสุสาน แต่ตอนนี้มันกลับมาอยู่ในมือของเธออีกครั้ง พร้อมลายมือของเขาที่เพิ่มขึ้นว่า ฉันอ่านแล้ว สายฟ้าแลบอีกครั้ง เธอมองเห็นบางสิ่งบนหน้าอกของเขา คราบเลือดจางๆที่ไม่ถูกฝนชะล้าง มือของเขาสั่น แต่สายตายังคงจ้องมาที่เธอ ราวกับต้องการบอกบางอย่างที่ยังไม่จบ เธอกลั้นหายใจ ก้าวเข้าไปใกล้หนึ่งก้าว ต้น นายอยากให้ฉันทำอะไร เขาไม่ตอบในทันที เพียงแค่ยื่นมือออกมา ในมือของเขามีสร้อยเงินเส้นหนึ่ง จี้รูปหยดน้ำที่เธอจำได้ดี มันเป็นของเธอ ของที่เธอทำตกไว้ในคืนที่เขาเสียชีวิต เอามันกลับไป เขาพูดเบาๆ น้ำเสียงเหมือนแว่วผ่านสายฝน แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก มือของมินสั่นเธอค่อยๆเอื้อมไปรับ ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสถึงโลหะเย็น ร่างของเขาก็เริ่มเลือนหาย เหมือนละอองฝนที่ถูกลมพัด เธอร้องเรียกชื่อเขา แต่เสียงกลับจอมาหายไปในเสียงฝน มินทรุดลงกับพื้น เธอรู้สึกถึงน้ำเย็นที่ไหลผ่านมือ เมื่อมองลงไปเธอเห็นจดหมายที่เธอถืออยู่ละลายไปกับน้ำฝน เหลือเพียงรอยหมึกที่ฟุ้งกระจาย แต่ประโยคสุดท้ายกลับยังชัดเจน คำสัญญาในฝนยังคงอยู่ เธอหอบหายใจ มองไปรอบๆ ตรอกมืดกลับว่างเปล่าอีกครั้ง ไม่มีเงา ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงเสียงน้ำหยดจากหลังคาเก่าที่ไหลลงราวน้ำตาของเมือง มินลุกขึ้นยืน ฝนเริ่มซาลง แต่ในใจของเธอกลับหนักแน่นกว่าเดิม เธอกำสร้อยนั้นแน่น ความเย็นจากโลหะทำให้เธอรู้ว่ามันไม่ใช่ความฝัน เธอกลับไปยังบ้านไม้เก่าที่เธอกับต้นเคยอยู่ด้วยกัน ในห้องเล็กนั้นทุกอย่างยังเหมือนเดิม รูปถ่ายของเขายังวางอยู่บนโต๊ะ รอยยิ้มในภาพนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขายังอยู่ใกล้ๆ เธอวางสร้อยลงข้างรูป แต่ทันใดนั้นลมพัดหน้าต่างเปิดออก ฝนกระเด็นเข้ามาอีกครั้ง รูปถ่ายล้มลงเองโดยไม่มีใครแตะต้อง และใต้กรอบรูปเธอเห็นจดหมายอีกฉบับหนึ่ง ซองสีขาวเหมือนกับที่เธอถือไว้ก่อนหน้านี้ บนหน้าซองเขียนเพียงว่า อย่าลืมคำสัญญาในคืนต่อไปที่ฝนตก มือของมินเย็นเฉียบ เธอเปิดจดหมายช้าๆ ข้างในมีข้อความเพียงบรรทัดเดียว สิ่งที่เธอเห็นยังไม่ใช่จุดจบ เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ไฟในห้องดับวูบ มินหันไปมองหน้าต่าง ที่กระจกฝ้ามีรอยมือเปียกน้ำแตะอยู่ รอยนั้นเป็นรอยมือข้างซ้าย และมีหยดเลือดเล็กๆไหลลงตามแนวกระจก มินยืนตัวแข็ง เธอถอยหลังไปจนชนกับโต๊ะ รูปถ่ายล้มลงอีกครั้ง ครั้งนี้กระจกแอร์ตกออก และในภาพนั้น เธอเห็นเงาของตัวเองยืนอยู่ข้างเขาในสายฝน เธอไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่เธอรู้สึกถึงลมหายใจของใครบางคนอยู่ข้างหลัง ใกล้จนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ฝนกำลังจะตกอีกครั้ง เธอหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงหน้าต่างเปิดกว้าง แอร์และเม็ดฝนเม็ดแรกของคืนใหม่เริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง มินยืนมองออกไป เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆ ในความมืดเธอเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่กลางถนน ร่างที่เธอรู้ว่าไม่ควรมีอยู่จริง เขาเงยหน้าขึ้นมองตรงมาที่เธอ และยกมือขึ้นช้าๆ บนฝ่ามือของเขามีจดหมายอีกฉบับหนึ่ง เขาเปิดออก ข้อความภายในนั้นสะท้อนเข้าตาเธอผ่านแสงฟ้าแลบ คำสัญญาของเรายังไม่สิ้นสุด เสียงหัวใจของมินดังรัว ทุกหยดฝนเหมือนเสียงเตือน ระหว่างเธอกับเขา คำสัญญาที่เขียนไว้ในสายฝน ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในค่ำคืนนี้สายฝนยังคงโปรยลงมาอย่างอ่อนโยน แต่บรรยากาศกลับเงียบงันจนน่าประหลาด มินยืนอยู่ตรงหน้าต่าง เธอมองออกไปยังถนนที่ว่างเปล่า ไม่มีเงาร่างใดอีก มีเพียงแสงไฟสลัวสะท้อนหยดน้ำบนพื้นถนน จดหมายในมือของเธอค่อยๆเปียก หมึกสีดำเริ่มเลือนหายไปทีละคำ เหลือเพียงรอยประโยคสุดท้าย คำสัญญาของเรายังไม่สิ้นสุด มินหลับตาลง เสียงฝนกลายเป็นเสียงที่เธอคุ้นเคยที่สุด เธอได้ยินเสียงของเขาอีกครั้งในหัวใจ เสียงที่อบอุ่น เสียงที่เต็มไปด้วยความคิดถึง เธอยกมือแตะสร้อยคอที่ห้อยอยู่บนอก จี้รูปหยดน้ำยังคงเย็นเฉียบ แต่ตอนนี้กลับให้ความรู้สึกสงบ เหมือนเขายังอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ในโลกของความตาย แต่ในความทรงจำของเธอ มินหันไปมองรูปถ่ายที่วางอยู่บนโต๊ะอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาในภาพนั้นยังเหมือนเดิม เธอยิ้มตอบเบาๆ แสงฟ้าแลบครั้งสุดท้ายส่องผ่านหน้าต่าง และหลังจากนั้นฝนก็หยุดตก กลิ่นดินหลังฝนโชยเข้ามาในห้อง เธอสูดลมหายใจลึก วางจดหมายลงข้างรูปถ่าย ก่อนเดินออกจากบ้านอย่างช้าๆ ข้างนอกนั้น ท้องฟ้าค่อยๆเปิด หยดน้ำเกาะตามใบไม้ส่องประกายเมื่อแสงเช้าสาดส่อง เธอก้าวเดินไปตามถนนเดิม แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัวอีกต่อไป ในใจของเธอรู้ว่า บางคำสัญญาไม่จำเป็นต้องรอให้ใครกลับมา เพราะมันยังคงอยู่ในสายฝน และในหัวใจที่ไม่เคยลืม เสียงสุดท้ายที่ดังแผ่วเบาในสายลม ราวกับเสียงของเขากระซิบอยู่ข้างหู ขอบคุณที่ยังจำฉันได้ มิงยิ้ม หยาดน้ำตาและหยดฝนสุดท้ายไหลรวมกันบนแก้มของเธอ